วันนี้ก็จะมาแบบอัปเดต มาบอทชิโดรินะครับชิโดริก็ตัวนี้เลยนะ โอเค อัปเดตก็อัปเดตวันนี้ก็เป็นอัปเดตเช็คไวรัสนะครับ เช็คไวรัสเช็คไงก็อารมณ์ประมาณนี้เห็นปะ เช็คไวรัสแล้วก็ bypass link นะครับ เดี๋ยวเราลอง test bypass link กันก่อน bypass link ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมไปหาลิงก์แป๊บนึงนะ จำได้ว่ามีลิงก์นี่ bypass link เป็นพวกนี้ที่เอาไว้ข้ามนะครับ ก็ นี่ แล้วกดข้ามไปเลย ปึ๊บ มันบอกให้ตรวจสอบ DM บอทก็จะส่งทาง DM นะครับ ก็กดเปิดได้เลย รอสักครู่หนึ่งนะ นี่ มาละ เห็นไหม ง่ายๆครับตัวนี้ผมไม่ได้ใช้ API นะ ผม เขาเรียกไง เหมือน fork หน้ามันมา หน้าของ City โอเค เราก็จะมาเช็คเรื่องไวรัสนะครับ ถ้าเป็น ลิงก์แบบปกติ ลิงก์แบบไม่ได้ดักโทจงโทจันอะไรเงี้ย ก็จะไม่มี จะไม่ขึ้นนะ นี่ก็จะไม่ขึ้นเห็นปะ ปกติ0นี่กดเปิดดูได้ นี่ เห็นปะปกติ อันนี้เป็นเว็บ อะไรนะ ไวรัสโทจันนะครับ เว็บนี้นะ โอเค แล้วก็ ถ้าตรวจเจอก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดู กรณีที่ตรวจเจอนะ จะขึ้นเตือนอย่างนี้ว่ามีกี่อันอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวพาไปดู ถ้าเจอเห็นไหม นี่มาแวร์ด้วย ถ้าเจอก็เจอแบบนี้เลย โอเค ก็ ซื้อของกันได้นะครับ ID พรีเมียมตอนนี้ก็เช็คกดเช็คสินค้าดูได้นะ นี่ เห็นไหม ก็จะมีประมาณนี้ดูราคา rate ราคา เติมเงินเติมได้ครับ อันนี้ประวัติที่สั่งซื้อก็จะส่งผ่าน DM โอเค เติมเงินมี2แบบนะ นี่ กับซอง ก็ตามนี้ ไม่เป็นไรครับ ก็ไปละ